ค่ะวันนี้ไปทำบุญที่ไหนจ้า นะคะเล่นสงกรานต์สนุกหรือเปล่าคะ คุณหนูแดงวันนี้ นะคะพี่ดีเลย ค่ะคุณหนูแดงผดุงสูงพรค่ะ กำลังรับชมแม่ ปูเลี้ยวเลี้ยวรู้ว่าว่าค่ะพุ่นผู้ใดนอนแม่คู่ค่ะผู้ใดเป็นคนฟัง แม่จ้า ทักทายกันให้กำลังใจกันค่ะคุณปนัดดาเชียงเชียงยืนแวะมาทักทายก่อนนอนค่ะขอบคุณค่ะ ม่วนไปกับหมอลำเลยค่ะคุณแม่โฮม มือต่อไปถ้ามีมาส่วนเอาแม่คู่น้ำในเด้อจ้าครูค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโบค่ะ นะคะ แต่ก่อนก็เดินไปเด้พี่น้องบ่ได้ขี่รถขี่ไฟใหม่ของแม่คู่จ้า พากินพาเลาะก็มาให้กำลังใจแม่ครูขอบคุณมากๆนะคะคุณโบพากินพาเลาะค่ะ นะคะแม่ครูก็เห็นใจพี่น้องเราทุกคนนะคะมันก็ ดึกแล้วค่ะ เลือกคือสุมือเลยค่ะพี่น้องไปฟังหมอลำก็เดินต่อดาบกันไป เดินต่อกันไป กลับมาก็จะแม่น เลย ค่ะค่ะแถมของแม่ครูก็ไม่เห็นค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะอ่านให้คุณแม่โฮมฟังนะคะ น้องปนัดดาเชียงยืนค่ะขอบคุณมากๆค่ะมาทักทาย แม่ครูมณีนินค่ะ นะคะถ้า กว่าแม่ครูจะห่อเสร็จกลัวพี่น้องเรานอนก่อนด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ไปสงกรานต์ที่ไหนจ้าพรุ่งนี้ เหงานอนค่ะพี่น้อง ฟังหมอลำกลับมาจะเหงานอน เหงานอนค่ะพี่น้อง ฟังหมอลำกลับมาจะเหงานอน อันแม่ครู่กับเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ค่ะคุณแม่โฮมวันนี้ค่ะ มีน้องคนหนึ่งมาก็ คุณแม่โฮมค่ะ วันนี้กินข้าวแลงกับปิ้งปลาหมึกค่ะพี่น้องขา ปิ้งปลาหมึก โอ้ไปทางบ้านแม่ติงจ้าโอ้ไปทางอัน เมืองเลยบอกค่ะ อืม ไปทางเมืองทางไหนคะคุณแม่โฮมค่ะ ไปเล่นสงกรานต์อยู่ทางไหนเนาะแม่ครูไม่เห็นหน้าเลยวันนี้ค่ะค่ะ ที่มาให้กำลังใจมาเพิ่มพลังบวกให้นะคะ ขอบคุณคุณแม่โฮมขอบคุณคุณแม่เสา ค่ะคุณพ่อหมอลำมาลำให้ฟังหน่อยค่ะ นะคะคุณแม่โฮม นะคะคุณแม่โฮมก็ยังนั่งเป็นเพื่อนแม่ครูอยู่ขอบคุณมากๆนะคะนะคะ ก็เลยต้องขึ้นไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะ นะคะแม่ครูก็ชอบฟังหมอลำนะคะคุณแม่โฮม นะคะตั้งแต่ป้าค่ะ คุณโบไปหรือยังเนาะค่ะ นะคะ ดีได้รู้จักนะคะคุณโบค่ะ ค่ะคุณแม่โฮมจ้า นะคะวันนี้ไลฟ์สดอยู่ข้างล่างค่ะคุณแม่โฮมอ่าแม่ครูยังไม่ขึ้นบ้านเลยค่ะวันนี้ นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยแม่ครูก็จะลงแล้วค่ะพี่น้องค่ะอีกห้านาที นะคะคุณเสาลีก็ทักทาย เอา ยัง เอาเอาไปนั่งละเดี๋ยว สวัสดีค่ะน้องปนัดดาค่ะ พรุ่งนี้คุณแม่โฮมจะไปสงกรานต์ที่ไหนจ้า นะคะคุณแม่โฮมจะ ไปสงกรานต์ที่ไหนจ้าพรุ่งนี้ ทำไมแม่ครูคนนี้สวยจังเลย ผ่านไปเลยจังสินะค่ะ พี่น้องคะก็เลยเปลี่ยน โบคุณแม่โบและก็คุณ แม่โฮมและก็คุณโบพากินพาเลาะนะคะ คุณค่ะ ก็เลย ก็เลยห่ออยู่ ข้างล่างอยู่ค่ะนี่ห่อสังฆทานเอ่อ แม่ครูก็ไลฟ์สดอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะตอนนี้ ห่อสังฆทานค่ะ คุณโบไปหรือยังเนาะค่ะ นะคะ นะคะคุณแม่โฮมก็สวัสดีน้องปนัดดานะคะน้องปนัดดาคุณแม่ โฮมทักทายค่ะ นะคะแม่ครูก็กินแล้วค่ะกับปิ้งปลาหมึกค่ะกล่องออดเนี่ยพัฒนาอยู่สิเนาะ นี่ก็คือว่าขึ้นสันนี่ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้มาเพิ่มนาทีก่อนนอนนะคะ อยู่ข้างล่างอยู่นะคะ คุณค่ะ คุณแม่โฮมค่ะ อันไทยเดียวกันย่องกันเนาะค่ะ คุณแม่โฮม นะคะบ่สวย วันนี้คุณแม่โฮมไปเที่ยวทางไหนเนาะค่ะ ไม่ได้เห็นหน้าคุณแม่โฮมก็คิดถึงค่ะ ช่องของแม่ครูมณีนินเจตศรีนะคะ นะคะ